กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องแม่น้องอาเนยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นตากล้องให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นตากล้องให้เพิ่นก่อนเบิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอน้องอาเนยแล้วก็ทีมงานสร้างเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
เห็นโลดซอยเพิ่นก่อน มาที่แล้วนี่แหละข้างในนี่พี่น้อง
อืม ว่าคาดว่าสิเอาสำเร็จ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยด้านใน อืมอืม นี่พี่น้องเอ้ย พอน้องเอ้ยเป็นผู้สุกรถดาม เฮาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตากล้องให้เพิ่นก่อนพ่อพี่น้องจั่งสิได้ไปเฮ็ดเวียกช่วย ทีมงานเฮานี่แหละพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบาดคำขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้อง ว่าแม่น้องอาเนยเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ด ครัวกินพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลย อาสาเป็นตากล้องให้เพิ่น
ลูกปูนพี่น้อง
อืม
มาเติ๊กเติ๊ก หมอนี่
เททางด้านในไปเบิ่งกันพี่น้อง กำลังเท
โอ้ยน้ำแท้เลยนี่
พ่อน้องบิว พ่อน้องบิวกำลังอันนั้นเนาะ
สวัสดีพี่น้อง ลูกว่า ไม่ใส่เจ๊ก่อนดู
พ่อน้องบิวเพิ่นปรับหน้าพื้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ว่านนี้ ไม่ใส่เลย
มื้อนี้คือว่าเทด้าน ข้างเบื้องนี้ฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย เทจากกองบันไดแล้วก่อนพี่น้อง อืมน้องต้าน น้องต้านมารอบเดียวพี่น้องเอ้ยเกือบพารถด้ามเกือบพารถด้ามปี
เอาหน้าขาดด้วยนะ
อืม
ไม่ตื่นเลยนะ
<laughs> เกือบน้องต้าน
คือว่า
เกือบน้องต้านพารถด้ามปีนพี่น้องเอ้ย <laughs> ขับรถด้าม ซูเปอร์ใหม่พี่น้องเอ้ยตามรักคนว่า <laughs> ซูเปอร์ใหม่เพิ่นยังบ่ลืมทางมันตามรักคนว่า นี่พี่น้อง
แต่ก็ไปยึดกันหนึ่งหมดเลยเด้อ
ทีมงานเฮาก็ซอยกัน
ติดเลย
ซอยกันผสมซอยกันตักพี่น้องเอ้ย อืม น้องต้านว่ามือใหม่ส้นรักมาลายเพิ่นว่า <laughs> ซูเปอร์ใหม่เพิ่นว่า
ลักมาลายวะ เฮ้ยเนาะ
อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สวยเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเฮาก็ นับชั่วโมงก็เก้าโมงปลายพี่น้องเอ้ยเก้าโมงเลย ตอนนี้อยู่ในราวๆเก้าโมงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอากาศยังเย็นยังหนาวอยู่ปกติก็สิบ่ค่อยหนาวดอกพี่น้องเอ้ย พอเป็นมื้อฝนตกรินเนี่ยก็ปานนั้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บรรยากาศเป็นครึ้มๆมีลมพร้อมพี่น้องเอ้ย
งาน มาเจออยู่เรื่องหนาว
ยืนอยู่ซื่อก็สั่นเลยเด้ เป็นครึ้มๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย มีลมเย็นๆพัดมาอีกอุ้ยพี่น้องเอ้ย หนาวเย็นเป็นน้ำแข็งอีหลี
เราจะได้เมื่อย ต้องฮักเก็บเนี่ยแข็งแกร่งก่อน
<laughs>
เหงา เอาอุ้มตัวเองน่ะแม่จะว่ายืนเลิศไปจ้า นะ เนี่ยครับ
พอน้องบิวบุกอะ ปรับพื้นด้านนี้พี่น้องเอ้ย เอาสามเหลี่ยมปาดหน้าพื้นหน้าหยังพี่น้อง ก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เออแจ้งได้ครับ
อืมน้ำตาลเป็นคน สุกรสด้านพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนการเทก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้เป็นฝั่งลาวเพิ่นสิเอิ้นว่าปาดหน้าพื้นพี่น้องเอ้ย แต่ฝั่งไทยก็บ่าวต่ายก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังพี่น้องเอ้ย พ่อน้องบิวเพิ่นกำลังปาดหน้าปรับหน้าพื้นอยู่พี่น้อง สามเหลี่ยมยาวนะหรือสามเหลี่ยมสั้นตัวนี้
ตัวนี้สามเหลี่ยมสอง
เออ มันสิมีตัวยาวตัวสั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของเราของเราเอามามีสองแบบเนาะ
แม่นแหละ
ตัวสั้นกับตัวยาว สิยกตะข่ายขึ้นนำพี่น้องเอ้ยเวลาเทเวลาหยังบ่ให้ปูนมันเกาะตะข่ายไว้ บ่ให้ บ่ให้มันอันนั้น บ่ให้มันคุงดินพี่น้อง ถ้ามันคุงดิน นะบางเทื่อก็สิมีปลวกมีหยังมากินเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้เราจับให้มันอยู่
ถ้าเกิดว่าปูนมัน
ระหว่างกลางพี่น้องเอ้ย
ถ้าเกิดมันคุ้งเลยมันมันจะมันจะหับความชุ่มชื้นตลอดเนาะ
แม่น
เขาต้องให้ปูนห้องพื้นให้
เราต้องให้ให้มันอยู่ใน
ในระหว่างกลางของปูน
ครึ่งๆกลางพี่น้องเอ้ย
เพื่อว่ามันจะเป็นหลุมที่ดีมันจะน้ำเปื่อย
แม่นแล้ว
ลงแล้วก็
เรื่องทีมงานเราอยู่ทางด้านนอกพี่น้องเอ้ย ทีมงานเราอยู่ทางด้านนอกก็ลุยไปลุยพี่น้องเอ้ย อืม พ่อน้องอาเนย พ่อน้องเดือนแล้วก็พ่อน้องลำ
แล้วเห็นเช้างามบ่ได้เลย มันเรื่องเล่าเพิ่นเนาะ
<laughs>
ชายรักชายเป็นยอดชายเขา
โอ้
จ้า
หยอกหนุ่มต้านพี่น้องเอ้ย
หน่อยได้หน่อย เติมนิดนึง ไป
เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ ถือว่าสมมาพาควรแล้วเนาะฮะสิได้ลาไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย